ไพ่การงานค่ะคุณจับได้ไพ่10ถ้วย หมายถึงการงานนะคะของคุณในสัปดาห์หน้ามีความรู้สึกแฮปปี้ดีมากเพราะได้ไพ่10ถ้วยแปลว่าความสุขบังเกิดอยู่ในที่ทำงานนะคะได้รับข่าวดีๆได้รับคำชื่นชมจากเจ้านายนะคะได้รับสิ่งดีๆจากเพื่อนร่วมงานนะคะงานที่ทำไว้เสร็จสิ้นและก็ได้ผลลัพธ์ตอบแทนนะคะแบบคาดไม่ถึงนะคะถ้าใครค้าขายหรือเป็นเจ้าของกิจการคุณจะได้เงินมากกว่าที่คิดไว้มันไปส่งผลเรื่องเงินด้วยเพราะการงานเสร็จสิ้นนะคะเป็นการงานที่ทำแล้วได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยดังนั้นเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าไพ่การเงินนั้นคล้องจองกันหรือเปล่านะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสดังนั้นอารมณ์ดีๆไว้ค่ะมีข่าวดีเรื่องงานแล้วใครที่กำลังรอคอยนะคะตกงานอยู่แล้วไปสมัครเอาไว้นะคะสัปดาห์หน้าคนเกิดวันพฤหัสจะได้รับได้ยินนะคะข่าวดีจากการรอคอยการงานนะคะจะมีการเรียกสัมภาษณ์เตรียมตัวให้ดีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้ารับรองค่ะไปที่ไหนใครๆก็ยินดีเปิดประตูต้อนรับนะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่อาจารย์อยากจะฝากไว้ก็คือว่า เวลาเราไปเจอใครนะคะ สิ่งเดียวที่เราสามารถทำได้เลยทันทีคือการยิ้มค่ะเวลาที่เราไปเจอใครนะคะไม่ว่าจะเป็นคนแปลกหน้าเราไม่รู้จักเรากลัวเราประหม่าเวลาไปสัมภาษณ์งานครั้งแรกเลยให้ยิ้มไว้ก่อนค่ะยิ้มนั้นจะช่วยสร้างมิตรจะช่วยทำให้คนที่เขาไม่รู้จักเราอ่ะเขาจะรู้สึกได้ว่าเราเป็นคน เหมือนกับน่าคบหานะคะเพราะนั้นอันนี้คือเทคนิคเลยกรณีไปสัมภาษณ์งานนะคะถ้าอยากได้งานเขาเรียกตัวปุ๊บ ไม่ต้องตระหนกตกใจค่ะ พกความมั่นใจให้เต็มกระเป๋านะคะเพราะว่าสัปดาห์หน้าดวงคุณเด่นมากเรื่องการงานนะคะอาจารย์เป็นกำลังใจให้นะคะเรามาดูเรื่องการเงิน การเงินนี่ไง ออกมาแล้วได้ไพ่7เหรียญมันคู่กับการงานของคุณจริงๆนะคะคนวันพฤหัสช่วงนี้คนวันพฤหัสดวงเฮงจริงๆเลยการงานแฮปปี้การงานได้รับข่าวดีการงานได้รับคำชื่นชมยังไม่พอการเงินดีมากอีก7เหรียญแปลว่าเห็นไหมดูจากในภาพสิชื่นอกชื่นใจหูได้เงิน ตามที่คาดหวังนะคะถ้าเป็นคนทำงานประจำชัวร์เลยคุณจะได้โบนัสแน่นอนส่วนคนที่ค้าขายนะคะคุณได้เกินเป้าที่คุณหวังไว้ หวังไว้10ได้7ได้8เต็มที่เลยอะแบบมันเกินเลยอะนะเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าคนวันอังคารทำจิตใจให้ผ่องใสนะคะใครค้าขายเปิดร้านยิ้มรับทรัพย์พูดกับตัวเองเลยโชคดีเฮงปังวันนี้ฉันร่ำรวยแน่นอนเนี่ยพูดปุ๊บก็เป็นกำลังใจและมันก็จะทำให้ทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวนั้นดีขึ้นตามปากคุณเองสวัสดีนะคะคนที่เข้ามาชมขอบคุณมากๆเลยโหวันนี้หนันแน่น คนวันพฤหัสคะความรักความสัมพันธ์อะไรเนี่ยมันจะดวงดีขนาดนี้คุณได้ไพ่6ไม้เท้า คนได้ไพ่6ไม้เท้าหมายความว่าอะไรความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ happy นะคะมีความก้าวหน้าในสถานะกรณีเป็นแฟนกันนะคะเป็นแฟนกันมีโอกาสนะคะจะไปตกลงปรงใจนะคะหรือไปสู่ขอไปพูดคุยเพื่อจะก้าวหน้าไปในอีกระดับหนึ่งอาจจะมีการนัดหมายเพื่อการแต่งงานกันปลายปีด้วยคนเกิดวันพฤหัสคะสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์เหมาะมากแห่งการเดินทางไปเจรจาสู่ขอนะคะกรณีถ้าเป็นคุณผู้ชายแปลว่ามันถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วส่วนคนที่เป็นผู้หญิงคุณก็จะได้รับข่าวดีว่าแฟนคุณนะคะที่เขาคบหากันมานานนั้นน่ะเขาเตรียมตัวแล้วนะคะที่จะ ให้คุณเป็นคู่ชีวิตนะคะกรณีเป็นคนโสดแบบโสดสนิทคุณจะพบเจอกับบุรุษหนุ่มคนหนึ่งนะคะที่อยู่ในสายงานเดียวกันแต่ไม่เคยมีโอกาสเจอการมองข้ามกันไปมองข้ามกันมาเขาจะมาเปิดตัวบอก ชอบคุณนะคะรวมถึงสานสัมพันธ์กันอย่างเร็วมากแต่บอกเลยว่าเป็นไพ่ที่ดีมีอนาคตสำหรับคนเกิดวันพฤหัสค่ะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะเป็นคู่ชีวิตกันแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าคู่ที่คุณเลือกมานั้นไม่ผิดเพราะเขาจะนำพาความชื่นอกชื่นใจอะไรบางอย่างมาให้คุณรวมถึงสนับสนุนหน้าที่การงานคุณอย่างเต็มที่นะคะดังนั้นสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่ดีอีกสัปดาห์หนึ่งนะคะของคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะทั้งการงานการเงินความรักแม่ช่างเป็นวันที่น่าอิจฉาจริงๆเลยนะคะ